ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นางอัญชลี กัลมาพิจิตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร นำสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับโรงพยาบาลมุกดาหาร ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์มุกดาหาร โดยมียอดบริจาคโลหิตจำนวน 73 ยูนิต คิดเป็นปริมาณโลหิต 29,200 ซีซี และพร้อมกันนี้ได้มีผู้บริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทยจำนวน 5 ราย และบริจาคอวัยวะจำนวน 3 ราย โดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ยังมีแผนออกรับบริจาคโลหิตประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ ในวันพุธที่ 6 พฤศจิกายน ณ หอประชุมอำเภอเมืองมุกดาหาร วันพุธที่ 13 พฤศจิกายน ณ หอประชุมอำเภอหนองสูง วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน ณ หอประชุมอำเภอนิคมคำสร้อย และวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน ณ หอประชุมอำเภอคำชะอี สำหรับผู้ที่ประสงค์ร่วมบริจาคโลหิต สามารถติดตามข่าวสารการลงพื้นที่รับบริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ได้ที่ Facebook เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงพลังงาน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดสัมมนาสื่อมวลชน หัวข้อความสำคัญของพลังงานไฟฟ้ากับการเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจในเขตนครหลวงและภาคกลาง โดยมีสื่อมวลชนจังหวัดนนทบุรี สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา และชลบุรีเข้าร่วม ณ โรงแรมซีทูพูลวิลล่ารีสอร์ทพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา กล่าวว่าระบบเศรษฐกิจของภาคอุตสาหกรรม และการท่องเที่ยวในพื้นที่โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทราและระยอง รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงอาทิ กรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ด้านศูนย์กลางของระบบคมนาคม และขนส่งสินค้าของประเทศ การพัฒนาสาธารณูปโภค โดยเฉพาะระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงและเพียงพอ ถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนให้ประเทศ เกิดการพัฒนาและส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในอนาคต พร้อมสร้างความมั่นใจแก่นักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนหรือสร้างฐานการผลิตในประเทศไทย ดร.ทัชพล กาญจนกูล รองเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เปิดเผยในการบรรยายพิเศษในหัวข้อ การฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม กับความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่ EEC ว่า EEC เป็นโครงการต่อยอดการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยมุ่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ อาทิ การขนส่งและโลจิสติกส์ เพื่อช่วยลดเวลาการเดินทางและประหยัดค่าขนส่ง การสร้างเขตส่งเสริมนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ที่ทันสมัย และการศึกษาการจัดการมลพิษทางอากาศในพื้นที่อุตสาหกรรม ซึ่งปัจจุบันมีผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ 1.3 ล้านราย มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดราว 4,000 เมกะวัตต์ หรือ 15% ของประเทศ สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด 6,000 เมกะวัตต์ และรองรับการขยายตัวได้อีก 2,000 เมกะวัตต์ โดยภาคที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดก็คือภาคอุตสาหกรรม และจังหวัดที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดก็คือจังหวัดชลบุรี จึงจำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งผลิตที่สำคัญในพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่ ได้แก่โรงไฟฟ้าพระนครเหนือจังหวัดนนทบุรี โรงไฟฟ้าพระนครใต้จังหวัดสมุทรปราการ และโรงไฟฟ้าบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราของกฟผ.รวมไปถึงโรงไฟฟ้าเอกชนต่างๆ โดยเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้าด้วยระบบโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าแรงสูงให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้าในอนาคต ด้านของนางสาวชฎารัตน์สุนทรเกต ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 13 เผยว่าหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 คลี่คลาย ส่งผลให้ปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยเพิ่มขึ้นในทุกภาคส่วน ปัจจุบันสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน ได้จัดทำร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พ.ศ.
2567 ถึง 2580 เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางพลังงานโลก ที่มุ่งเน้นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน และในช่วงของการเปลี่ยนผ่านพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาด ได้กำหนดนโยบายการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด เช่น โรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนประเภทต่างๆ ด้านนายรองเพชรบุญช่วยดี รองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน เปิดเผยว่าภาพรวมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้พลังงานในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2567 ประเทศไทยปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมทุกสาขาลดลงร้อยละ 3.3 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งประเทศไทยมีนโยบายด้านพลังงาน ที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการสนับสนุนการใช้พลังงานหมุนเวียนในรูปแบบต่างๆ ที่เป็นพลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงทำให้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลก และจะช่วยให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายในการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามเป้าหมายของประเทศได้ นายสมโชค พาหูบุตร ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างขยายและเสริมความมั่นคงระบบส่งไฟฟ้ากฟผ.เปิดเผยว่ากฟผ.สนับสนุนโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกให้สามารถเดินหน้าและบรรลุตามวัตถุประสงค์ พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ผ่านการดำเนินโครงการก่อสร้างและปรับปรุงระบบส่งไฟฟ้าบริเวณภาคตะวันออกหลายโครงการ รวมทั้งส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศต่อไป และด้านของนายอนันต์ นินมานนท์ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ ว่าวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาครั้งนี้ นับว่าเป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างคณะสื่อมวลชนจาก 5 จังหวัด สามารถเสริมสร้างภาคีเครือข่ายในการประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ดีร่วมกัน และเป็นการสัมมนาที่เป็นประโยชน์กับสื่อมวลชน โดยจะช่วยเพิ่มองค์ความรู้ upskill ให้กับสื่อมวลชน ที่ได้มาแลกเปลี่ยนมุมมอง และร่วมรับฟังแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจในเขตนครหลวง และภาคกลาง การฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม กับความมั่นคงของพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่ EEC และเข้าใจในบทบาทของ EEC ในทุกมิติ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปถ่ายทอดเป็นสื่อนำเสนอให้กับประชาชนได้รับรู้และรับทราบต่อไป
ก็การจัดงานสัมมนาสื่อมวลชน 5 จังหวัดในครั้งนี้ก็ได้รับ ความร่วมมือจาก พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ จังหวัดนนทบุรี สมุทรปราการ จังหวัดฉะเชิงเทรา และก็พัทยาชลบุรี และก็กรุงเทพมหานครนะครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการ และก็วิทยากรที่ ทรงคุณวุฒินะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมการบรรยายพิเศษในครั้งนี้นะครับ สมาคมก็ขอขอบคุณ ผู้มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับ แล้วคิดว่ากิจกรรมที่มีความสำคัญต่อส่วนรวมนะครับ ในด้านวิชาการอย่างนี้ ทางสมาคมจะ พยายามจัดกิจกรรมสัมมนาแบบนี้ในภูมิภาคอื่นๆ ต่อไปครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ในค่ำคืนของวันที่ 31 ตุลาคม ที่ตลาดฟิลกู๊ดได้เปิดเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนครั้งที่ 3 โดยมีประชาชนและร้านค้าร่วมกันแต่งคอสตูมเป็นผีและชุดแฟนซีต่างๆ สร้างประสบการณ์สยองขวัญเข้าร่วมงานในวันฮาโลวีน ซึ่งตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี ท่ามกลางบรรยากาศที่ประดับประดาไปด้วยแสงไฟและโคมไฟฟักทองแกะสลัก สัญลักษณ์สำคัญของเทศกาลคืนฮาโลวีน โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวสุวัชรีศรีกัมพีร์ในอำเภอลาดยาว ได้แต่งกายด้วยชุดแฟนซีเข้าร่วมงาน ซึ่งในปัจจุบันวันฮาโลวีนเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก มีการจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนตามสถานที่ต่างๆ เช่นห้างสรรพสินค้า สวนสนุก และร้านอาหารเป็นต้น รวมไปถึงมีร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับวันฮาโลวีน เช่น หน้ากากผี ฟักทองแกะสลักเป็นต้น
เป็นครั้งที่3นะครับ ใช้ชื่อว่า สองครั้งแรกเราใช้ชื่อว่าลาดยาวกลางแปลงจัดที่สมาคมพ่อค้าครับพื้นที่สมาคมพ่อค้า แต่ปีนี้เราจัดเป็นปีที่3ใช้ชื่อว่าลาดยาวฮาโลวีนนะครับ เลื่อนสถานที่จากที่เดิมมาจัดที่นี่ เพราะเราต้องการให้ร้านค้าเยอะขึ้น จุดประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้อำเภอลาดยาว ให้มีการท่องเที่ยวเพราะอำเภอลาดยาวเนี่ยไม่มีสถานที่ท่องเที่ยว เราก็เลยสร้างงานตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเราจัดทุกปีก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ ร้านค้าขายได้ขายกันได้เยอะขึ้น
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอา
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Path ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล